ค่ะ อันนี้คือทิวทัศน์บริเวณแม่น้ำปิงนะคะ เรามีจุดชมวิวให้ด้วยค่ะ เห็นแม่น้ำปิง
โอ้ยน้ำปิงอยู่ตรงนี้เอง
สวยไหมคะ
น้ำปิงอยู่ตรงนี้สวยเลย นี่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 
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
สวยไหมคะ
บรรยากาศดีๆค่ะ เย็นค่ะ
ค่ะ
ไม่ร้อนค่ะ
เย็นค่ะ
ค่ะ นี่คือบริเวณจุด ที่เราเราให้ถ่ายรูปนะคะ เรามีภาพสวยๆให้ดูด้วยค่ะ ให้ท่านได้ถ่าย รูปสวยๆกันค่ะ
น้องผิงผิงกับน้องนิตา
ค่ะ น้องถิงถิงกับน้องนิตามาชมสวนค่ะ ค่ะ น้องถิงถิงกับน้องนิตาเดินชมสวนค่ะ น้องถิงถิงกับน้องนิตามีความสุขมากค่ะ บรรยากาศดีค่ะ ไม่ร้อน คนก็ไม่แน่นไม่แออัดด้วยค่ะ ถ่ายรูปได้ชิลๆค่ะ ค่ะสวยนะคะ
ผิงผิงชอบมาก ผิงชอบมาก สนุกสนาน
ค่ะน้องถิงถิงชอบมากค่ะ ยิ้มตลอดเลยค่ะ <laughs> คุณยายก็ใจดีพาน้องมาเที่ยวค่ะ
หนูไม่ดูอ่ะ หนูไม่ได้ดูอะไรเลยอ่ะ เห็นไหม เดี๋ยวเข้าไปล้าง
ค่ะ น้องถิงถิงยิ้มด้วยลูก อ่า
สวยมาก
สวยมากค่ะ
สวยมากค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบไหม ชอบไหมคะ
ชอบไหมคะ
ชอบไหมคะ เดี๋ยวเลี้ยงบอกว่าชอบก่อน
<chuckles>